คุณผู้ชมครับจากสถานการณ์แบบนี้หลายๆชาติเขามองว่าในภูมิภาคนี้เป็นปัญหา และแน่นอนนะครับไทยเราก็อยู่ในภูมิภาคนี้ด้วยเนี่ยมีหลายจุดที่อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าผึ้งแตกรังครับ คุณผู้ชมน่าจะเห็นภาพนะครับ ขบวนการแก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรทั้งหลายที่อยู่ในฝั่งเพื่อนบ้านก็พยายามที่จะกลับเข้ามาสู่บ้านเรา เพราะมาที่บ้านเราแล้วโอกาสในการที่จะหายใจหายคอแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อีกทีเนี่ยมันน่าจะมีมากกว่า ทางฝั่งนู้นครับตัวทหารของทางเมียนมาเขาก็ลุยครับทางฝั่งทหารกะเหรี่ยงเขาก็มีการปรับขนาดปรับการดูแลครับ ที่เราเห็นเนี่ยเป็นภาพของชายชาวต่างชาติหลายสัญชาติพยายามที่จะเดินข้ามแล้วก็ข้ามน้ำตามแนวตะเข็บชายแดนแม่น้ำเมยจากฝั่งเมียนมาเข้ามาฝั่งไทยอยู่ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับก็มีชายชาวจีนบางส่วนก็ว่ายน้ำไม่เป็นก็จมไปกับกระแสน้ำเหลือเพียงกระเป๋ารองเท้าที่ลอยไปขณะที่บางส่วนก็ลอยข้ามมาใช้โฟมเกาะข้ามมาทางฝั่งไทยก่อนหน้านี้ทางกองทัพเมียนมาเนี่ยก็มีการทลายแก๊งสแกมเมอร์ เค เค ปาร์ค นะครับซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเมืองเมียวดีรัฐกะเหรี่ยง ก็ทำให้มีชาวต่างชาติซึ่งทำงานในที่ดังกล่าวเนี่ยหลบหนีการควบคุมตัวของทหารเมียนมา ฝั่งไทยครับหลายฝ่ายก็มีการควบคุมตัวชาวต่างชาติก่อนที่จะทยอยขึ้นรถไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแม่สอดซึ่งเป็นจุดพักรอการตรวจสอบ แหล่งข่าวแจ้งว่าชาวต่างชาติที่กำลังหลบหนีอยู่ในขณะนี้เนี่ยมีจำนวนไม่ต่ำกว่า สองพัน คนบางกลุ่มก็ลุยทางน้ำเข้าประเทศไทยแล้วก็ทาง บี จี เอฟ เนี่ยก็มีการเปิดประตูภายใน เค เค ปาร์ค ให้ออกไปได้อย่างเสรีโดยยินยอมให้หลบมาทางฝั่งไทยครับมีแหล่งข่าวรายงานว่ามีกลุ่มชาวจีนนะครับได้มีการขนธนบัตรซึ่งเป็นเงินไทยเข้ามาไม่ต่ำกว่าสี่ล้านบาทณจุด ตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดนะครับมีทั้งแบงค์พันแบงค์ยี่สิบเจ้าหน้าที่ก็มีการแยกกลุ่มชาวจีนที่ขนธนบัตรไทยทำการสอบสวนแล้วก็เป็นการแยกกรณีพิเศษนะครับแล้วก็มีการส่งตัวไปยังสภ.แม่สอด เรื่องนี้สสฝ่ายค้านรวมไปถึงหลายฝ่ายได้มีการตั้งข้อสังเกตนะครับที่ข้ามมาเนี่ยฝ่ายไทยจัดการยังไง ส่วนหนึ่งเป็นเหยื่อส่วนหนึ่งเป็นขบวนการถ้าไม่มีการจัดการเดี๋ยวจะเหมือนเกาหลีเกาหลีตอนนี้เขาก็ไม่แฮปปี้รัฐบาลเขานะครับที่ปล่อยให้คนเกาหลีมาหลอกเกาหลีด้วยกันเองแล้วก็บางส่วนเมื่อมีการจับได้แต่กลายเป็นว่าสามารถที่จะหลบหนีไปได้อย่างลอยนวล